สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดดราม่าประเด็นเดือดกันขึ้นอีกแล้วพี่น้อง หลังจากทางบอสบิ๊กโดนจวกยับเนาะพี่น้องเนาะจากทาง FC ของทางคุณแพรวพราวเนาะพี่น้องอ่าล่าสุดเนาะพี่น้องทางเพจสบายดีเพิ่นกะได้โพสต์ในส่วนของคอมเมนต์ดังกล่าวเนาะพี่น้อง ในส่วนของที่ทาง FC ได้เว้าถึงว่าทางบอสบิ๊กแล้วก็พูดทวงบุญคุณนั่นเองพี่น้องเกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจ้ดวงสิอ่านในส่วนของคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องอ่าคอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า ตอนเลิกกับแพรวพราวใหม่ๆแรกๆเลยว่าซั่นว่า เห็นมันอันวิ่งควงสาวสาวคนนั้นคนนี้ว่าซั่นว่า ควงดารายิ้มละลื่นว่าซั่นว่า แพรวพราวเขายังอยู่เฉยๆไม่พูดไม่โพสต์แต่พอแพรวพราวมีหนุ่มหล่อเหลานิสัยดีว่าซั่นว่าพี่น้อง พูดจาเพราะน่ารักเข้ามารัก มาชอบน้องแพรวถึงรับกันไม่ได้ว่าซั่นว่า เลิกกันแล้วจะไม่ให้เขามีคนใหม่เลยหรือคะว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วท่านนี้เพิ่นก็บอกอีกว่าพ่อเขามีคนใหม่ก็ออกมาด่ามาประณามเขาเสียเสียหายหายว่าซั่นว่า พี่ก็เห็นดาราหลายคู่นะ ที่เขาเลิกกัน แต่ก็จบด้วยดีว่าซั่นว่าพี่น้อง ไม่เกินเดือนเลิกแล้วก็คือจบว่าซั่นว่า อ่าท่านนี้เพิ่นบอกว่าเห็นดาราหลายคู่ที่เลิกกันมาก็คือเขาก็จบกันด้วยดีบ่เกินเดือนว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกว่ากรณีของทางแพรวพราวนี่ก็คือว่าสองปีแล้วยังวนเวียนอยู่เรื่องเดิมๆว่าซั่นว่า เพราะแพรวพราวเขาสวยมากๆว่าซั่นว่าพี่น้อง และมีคนดังคนหล่อมารักมาชอบว่าซั่นว่า เสียหน้าเหรอจ๊ะ บักจุดจุดจุดว่าซั่นว่าพี่น้องท่านนี้เพิ่นก็พิมพ์แบบนี้ ไม่นึกถึงตอนมาอยู่บ้านเขาใหม่ๆจำได้อยู่เด้อมาแบบไหนว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้อง FC บอสบิ๊กเดือดพี่น้องไม่ทน ฟาดกลับทันทีเนาะพี่น้องเนาะถึงขนาดบอกว่ามาทวงบุญคุณอีหยังตอนนี้ว่าซั่นว่า เขามาอยู่เขาก็บ่ได้มาง้อมือง้อตีนขยันหาขยันสร้าง แล้วก็ฮักแล้วก็ซื่อสัตย์อันนี้คือนอกประเด็นว่าซั่นว่าพี่น้องทาง FC หลายคนหลายท่านว่าอย่ามาทวงบุญคุณ เขาเขามาอยู่ในฐานะผัวบ่ได้มาอยู่ในฐานะคนอาศัยว่าซั่นว่า จะต้องมีบุญคุณอีหยังคะว่าซั่นว่าทาง FC ของทางบอสบิ๊กฟาดกลับทันทีพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าประเด็นคือผู้ใหญ่บ้านบ่ได้เกี่ยวกับผู้เขาค่ะว่าซั่นว่า เขาห่วงเรื่องลูกอย่างเดียวค่ะว่าซั่นว่า ถ้าเขาเสียดายเขาคงสิบ่เดินออกมาดอกว่าซั่นว่าทาง FC ทางบอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์ไว้แบบนี้ บางท่านก็บอกว่าเขาไม่เคยเสียดายเมียว่าซั่นว่า เมียทำเขาเจ็บแต่แรกคือ ห่วงคือลูก เอาเงินมาคืนเขาซะว่าซั่นว่าพี่น้อง FC บอสบิ๊กเดือดกันเลยทีเดียวพี่น้องหลายคนหลายคอมเมนต์เข้ามาบอกถึงในส่วนของทาง FC ท่านนี้เนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาจวกถึงทางบอสบิ๊กนั่นเองพี่น้อง หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าลำพังสิไปเอาผัวใหม่สิไปเอาไผก็ไปเอาโลดแต่อย่าเอาลูกเขาไปยุ่งกับทางผู้ใหม่เด็ดขาดว่าซั่นว่า FC ก็พูดถึงในส่วนของทางเรื่องลูกด้วยพี่น้องแล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะไม่พอใจสิ่งนี้เนาะพี่น้องฟาดกลับในส่วนของคอมเมนต์นั้นทันที พี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไปในเด้อสวัสดีจ้า